สิ่งเราคิดผิดนะ
อืม
อืม
เราประเมินคนอื่นไม่ได้
อืม
เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาจะเป็น แต่ที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เราถึงขนาดใช้คำว่า ล้มเหลวมาเยอะเลยเหรอ เราเราใช้คำนี้เลยเหรอว่าล้มเหลวอ่ะถ้าถามว่าเรามองตรงไหนในชีวิตของเราบ้างผมว่าจริงๆคนที่สามารถพูดถึงความล้มเหลวในชีวิตได้คือคนที่แข็งแรงมากนะ
อืม
เราคิดว่าอะไรเหรอในชีวิตของดอมเหตระกูลที่ล้มเหลวคือเรามายืนอยู่ตรงนี้แปลว่ามันผ่านมาแล้ว
อืม
ก็หลังจากงานที่มันเริ่มหายไปเราก็เราก็ต้องมองหา สิ่งอื่น
ค่ะ
อืม
ๆซึ่งในช่วงเวลานั้นผมก็เลยเริ่มเริ่มทำธุรกิจ
อืม
มอเตอร์ไซค์ก็ไปเป็นไปเป็นหุ้นส่วนในเวลาต่อมาก็เริ่มทำของตัวเองเริ่มนำเข้าเองจัดจำหน่ายเองก็
อืม
มาพร้อมกับลูกสาว
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบมันมาพร้อม
อืม
แปลว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราห่างจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจมา
กัน ห่างด้วยครับและในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่กับ กับทาง ทีม production หนังต่างประเทศ
อื
อืมอืมอืม
ม
ก็มีมา
อืม
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาก็ทำให้เรามีมีรายได้ส่วนหนึ่งแล้วยังมีมีเงินบางส่วน
ค่ะ
ที่ก็คุณพ่อก็ให้ไว้เป็นของขวัญแต่งงานอะไร
อืมอืมค่ะ
เราก็ไปซื้อบ้านซื้ออะไรทำกันอยู่กัน
ค่ะ ย้อนย้อนกลับไปในชีวิตคู่สักนิดหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ปีของความรักทำไมถึงมีข่าวลือออกมาถึงเรื่องเตียงหักอะคะ ทั้งที่ตอนนั้นเองดอมก็เป็นคนที่ไม่เคยออกมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ และก็ยังรู้สึกเสมอว่าเฮ้ยก็ยังดำรงชีวิตคู่มาถึงวันนี้
ครับก็คงจะเป็นเรื่องปกติที่เขาเห็นเราไปไหนต่อไหนต่อไหน
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตเรามากนัก
ค่ะ
ก็ยังยังออกไปเที่ยวยังออกไปเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนซึ่งในในสิ่งที่ผมกับก้อยไม่เหมือนกันคือตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดแบบอยากไปก็ไปนะแต่บางทีก็มีบ้างที่แบบเออกลับดึกกลับอะไรต่างๆการที่แบบคนจะเริ่มเห็นอยู่กับคนโน้นคนนี้คนนั้นคือเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเห็น
อืม
ค่ะ
ใครเป็นคนอะไรยังไงคือเราเราบอกไม่ได้
อืม
เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่กับใครคุยอะไรยังไงกับใคร
อืม
อาจจะมีบ้างที่แบบเออไปถึงเนื้อถึงตัวก็อะไรก็ว่ากันไปเป็นเรื่องที่เราก็ต้องรับมันไป
ค่ะ อืม
อืม
เพราะถ้าเกิดมันทำนี่คือผลที่ตามมา
อืม
มันก็ไม่ได้มีใครพอใจหรอกครับมันไม่ได้มีใครชอบเพราะเรื่องพวกนี้พอมันเกิดขึ้นมาก็มันก็เป็นคำถามก็มักจะพูดกันอยู่บ่อยๆบางทีเออเรา
ค่ะ
กินดื่มอะนะ
อืม
มันก็อาจจะมีอะไรที่มัน เลยเถิดไป
ค่ะ
มีบ้างไหมคะที่เราแบบบางครั้งที่เราพลาดพลั้งเผลอไผลอะไรไปอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ดอมเป็นคนบอกเองว่าเฮ้ยเรื่องของความรักมันมีโอกาสที่เรา
มันก็เป็นเรื่องปกติครับ มีโอกาส
มีแล้วแล้วมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ได้อะไรเงี้ย
มีครับ
มันมีโอกาสในการแบบสนุกเพลิดเพลินเกินไปอะไรเงี้ย
มี การได้คุยการการได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่มันก็อย่างที่บอกแหละครับว่าท้ายสุดอะ ต่อให้มันมี ความรักอะไรเยอะแยะมากมายคนที่จะอยู่เป็นภรรยาเราพวกมันก็มีแค่คนเดียว
ถ้า เคยมีความหวั่นไหวที่จะเดินไปต่อกับบทบาทของการเป็นชีวิตคู่บ้างไหมว่าแบบ หรือมันจะไม่ใช่
ถ้าวันหนึ่งกับคนเนี้ยกับก้อยเนี่ยถ้ามันล้มเหลวไม่ต้องคิดจะเริ่มใหม่หรอก
อืม
เพราะมันก็จะพังไปเรื่อยๆมันก็จะไม่มีครั้งใหม่หรอกตอบคำถามที่อ่านว่าท้ายที่สุดแล้วเคยหวั่นไหวจะเลิกจะหย่าไหมบอกไม่มีคือถ้าหย่าก็ไม่ต้องมีความสัมพันธ์กับคนอื่น
อืม
แต่ถ้าในเมื่อถ้าคิดว่าหย่าแล้วจะไม่เริ่มความสัมพันธ์กับคนอื่นก็อย่าคิดจะหย่า
อืม อืม
เพราะมันไม่มีประโยชน์
อืม
ค่ะ
เหมือนกับที่เขาบอกตั้งแต่ต้นไงว่านี่คือคนที่จะอยู่ด้วยในชีวิตนี้
เริ่มมีข่าวต่างๆนานามากมาย คุณก้อยเคยเป็นคนที่เคยมาคุยถึงเรื่องราวเหล่านี้ไหมคะ
ก็จะเป็นคนที่ straight to the point นะคือเขาพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้คือเพราะอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงจะคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยบอกดอมเราเป็นครอบครัวกันขอได้ไหมให้ครอบครัวมาก่อนผมบอกได้เพราะถ้าย้อนกลับไปเหมือนในอดีต
ค่ะ อืม
ตอบสั้นดีนะได้จบ
นะครับ เหมือนกับที่อยู่ในอดีต
เขายังคงพูดสั้นๆกันอยู่เหมือนตอนโทรศัพท์
นอกนอกเหนือจากเรื่องเวลาเขาเคยมี condition อะไรไหม
ไม่มีละ
อ๋อเหรอเขาอืมก็
เขาบอกขออย่างเดียวเลยคือครอบครัวแล้วขอครอบครัวมาก่อน
อืม
ดังนั้นคือไม่ใช่เรื่องเวลา
แปลว่าเมื่อไหร่ที่ต้องมีเวลาให้ครอบครัวเธอต้องมีเวลาให้ครอบครัว
ดังนั้นคือคนอื่นหรืออะไรต่างๆคือแบบ มีได้ประมาณหนึ่ง
อืม
คุยได้แบบเฮ้ยกลับบ้านนะ บ๊ายบายเอาแค่นั้น
ในการมีชีวิตคู่ทุกๆคู่ต้องมีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องทะเลาะกัน บ้านนี้เป็นบ้านที่มีการทะเลาะกันในรูปแบบไหนคะอ่า
เนี่ยเห็นพูดเรียบๆเงียบๆแบบนี้เวลาเวลาดอมเหตระกูลโกรธขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเรื่อง
ค่ะ
เราวากบึ้มไหมหรือไม่
ก็มี
นิ่ง
มีครับมีมีบ้างมันเป็นเรื่องปกติเป็น common มากแล้วมันต้องดูว่ามันจะอยู่ใน
ค่ะ
position ไหน
อืม
การทะเลาะกันมันต้องแล้วแต่อยากอยู่กันแบบไหนล่ะถ้าอยากอยู่กันให้ให้แบบ ชัดเจนนั่นคือต้องต้องเคลียร์ให้จบเขาไม่พูดหรอกนะว่าแบบมีใครไปบอกว่าอะไรยังไงเฮ้ยเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ อยู่แบบจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาจะพูด consequence ออกมาเลย
ค่ะ
ว่าผลที่จะตามมาคืออะไรอะไรอะไรเราก็อ่ะโอเค
อืม
ว่ามาเอาแนวทางมา
อืม
ถ้าเดี๋ยวเราจะได้เราจะได้เราจะได้บอกได้ว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคืออะไรอย่างแรกเลยคือเข้าใจกันก่อน
เราจะอยู่กันยังไงอย่างนี้
ถ้าคุณเข้าใจปัญหาคุณถึงจะแก้ปัญหาได้ถูกถ้ามันจะต้องว้าก็คือแบบเฮ้ยมันเหมือนต้องยื่นคำขาดเพราะบางคนเนี่ยมันจะร้อนร้อนจนลน การว้าคือเหมือนแบบปาน้ำแข็งใส่หน้า แต่ถามว่ามันเย็นไหมมันเย็นแต่ต้องปาน้ำแข็งใส่หน้าเพื่อแบบ
อืม
เฮ้ยหยุด ตื่น ใจเย็นๆ
ในมุมของ คุณพ่อที่วันนี้ลูกสาวโตเป็นสาวแล้ว ถ้าเรามองย้อนกลับมาเองเรามองว่า ผู้ชายแบบพ่อเป็นผู้ชายเจ้าชู้ไหม
มันเป็นเหมือนสรรพนาม ในการเรียกเหมือนกันนะครับแบบถ้าพี่อั๋นมองนะบอกโหแบบพี่ดอมตัวสูงใช่เพราะเพราะดอมตัวสูงกว่าพี่อั๋นอันนั้นเป็นคำจำกัดความแต่ในขณะที่ดอมบอกว่า
อืม
ดอมเคยเจอเคยเจอคนสูงกว่าดอมไหม
อืม
อืม
มันจะมีอีก
อืม
มันเป็นสรรพนามที่เราใช้เรียกถ้าเกิดลูกมา เฉยๆอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าผมเจ้าชู้
อืม
แต่เราก็บอกว่ามันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบคนอื่นเขามองพ่อแล้วเขา
อืม
เขาตีเนี่ยตี label เรา
ค่ะ
อืม
เขา label เราด้วยคำนี้ลูกไม่ได้ติดใจอะไรกับคำนี้
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เขาเคยเคยได้ยินเนี่ยเขาก็เคยเป็นพนักงานอ่ะอยู่ในแบบพวก amusement park อย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกอ้าวนี่ลูกคุณดอมเหรอเอ้ยเนี่ย กระแนะกระแหนกับเด็กอ่ะแม่บ้านก็มาเล่าให้ฟังบอกน้องเขาก็งงค่ะคุณดอม
อืม
เวลาที่มันมีข่าวอะไรก็ตามแต่ออกมาเกี่ยวกับตัวเราที่เป็นแบบเรื่องประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยเห็นดอมออกมาแบบ
เพราะมันเป็นเรื่องปัจเจกนะครับ
ปฏิเสธหรือตอบคำถามนักข่าวหรืออะไร
มันตอบคำถามมันก็ไม่ได้อะไร
ในทางกลับกันเวลาข่าวออกมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องอธิบายกับสังคมก็ได้เพราะเป็นเรื่องปัจเจกอย่างที่คุณดอมบอกแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเราคุยกับคนในครอบครัวเรามาว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ออกมานะ
ไม่คุย
ไม่คุยด้วย
ไม่คุยเพราะว่า ข่าวมันมีทุกวันนะแต่อะไรต่างหากที่มันแบบ ถ้าถ้ามันถึงเวลาที่เขาจะไม่สบายใจเขาจะไม่สบายใจด้วยความไม่สบายใจของเขา ไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องอื่นดังนั้นคือเราบางทีเราไม่ได้ทำทุกอย่างแล้วมันจะถูกใจคนทุกคน ดังนั้นเราเลือกที่จะอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
อืม ค่ะ
คำว่าไม่มีประโยชน์มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับคนอื่นด้วย
ในความมีลูกสาวเป็นวัยรุ่น
ครับ
ในวันนี้รู้สึกเหมือนที่หลายคนชอบบ่นไหมคะว่าแหมเลี้ยงลูกวัยรุ่นตอนนี้มันยากเหลือเกิน
พอเราผ่านเรื่องที่เราล้มเหลวมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจแต่งงานจนกระทั่งทำให้งานเราไม่มีไปเริ่มทำธุรกิจมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งเราทำจนกระทั่ง ถึงทุกวันนี้เจอโควิดเจออะไรต่างๆอย่างเดียวก็คือแบบ ตั้งสติให้ดีๆนะ
อืม
ฟังเยอะๆดูเยอะๆแล้วคิด คิดได้เราจะเข้าใจท้ายที่สุดถ้าเราเข้าใจลูก มันไม่ใช่ปัญหาเรารู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรเราจะได้รู้แก้ให้มันได้ถูกได้ถูกไม่ใช่การคาดหวัง ไม่ใช่การตีกรอบ พอท้ายที่สุดอะวันนี้มันต้องอยู่ด้วยความเข้าใจโดยพื้นฐานของมันมันต้องเข้าใจเด็กอะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกๆหกเดือนแน่นอนว่าเทรนด์ต่างๆก็จะเปลี่ยนในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอทุกอย่างมันเปลี่ยนเราทันหรือเปล่า
อืม
แต่คำถามคือเราอะปรับตัวได้หรือเปล่าความชอบมันเกิดขึ้นจากความประทับใจในข้อดีของสิ่งนั้นๆหรือคนนั้นๆแต่ความรักมันเกิดขึ้นจากการยอมรับในข้อเสียที่เกิดขึ้นกับเรื่องนั้นๆสภาวะนั้นหรือบุคคลนั้นๆดังนั้นความชอบมันเป็นเพียงแค่แบบฉาบฉวย
อืม
พ่อแม่ทุกคนรักลูก รักลูกจริงต่อให้รู้ว่าลูกแย่ไงก็รู้ แต่ก็รัก ไม่ใช่เพราะลูกฉันหล่อลูกฉันสวยไม่ใช่ลูกฉันเรียนเก่งลูกฉันเรียนดีลูกฉันมีชื่อเสียงไม่ใช่ แต่พอพ่อแม่ยอมรับ
อืม
ในข้อเสียที่เราเป็นที่เรามีในฐานะที่เราเป็นลูกเขา
ในมุมหนึ่งของการเลือกอาชีพเป็นนักแสดงมันอาจจะเป็นคำที่ดูแรงสักนิดหนึ่งนะแต่ว่า พูดถึงเรื่องของความล้มเหลวย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้นิดหนึ่งนะ คุณดอมเคยแม้แต่รู้สึกเลยเหรอถึงขนาดใช้คำว่าแบบเราเคยรู้สึกว่าเราเหมือนเป็น นักแสดงตกยุคในช่วงหนึ่งเลยเหรอมันมันเคยมีความรู้สึกแบบนี้
มีครับ เหมือนเราทำอะไรเราก็ไม่ทัน ไม่ทันโอกาสที่ดีก็ไม่มี
อืมคือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเราล่ะที่เราเราถึงขนาดรู้สึกว่า รู้สึกขัดกับคำนี้ขึ้นมาเลยอ่ะ
เหมือนเราไม่ได้มีเราไม่ได้รับโอกาสที่เราเคยได้ บทดีๆตกมาไม่ถึง
อืม
อ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบหรอ ใช่หรือวะหรือยังไงหรือมัน มันควรจะต้องมีอย่างอื่นบ้างไหม
อืม
เพราะเราเหมือนเหมือน เหมือนวนอยู่ในลูปเดิม
อืม
ซึ่งมันทำให้เราหนึ่งไม่ได้ไปไหน
อืม
ไม่ได้ไปไหนเลยวงการบันเทิงก็จะมีอยู่แค่นี้ ทุกวันนี้เรามีตัวแสดงเยอะมาก
อืม
แต่เราไม่เคยดึงเขากลับมาใช้เลย
อืม
เราเลือกที่จะเอาคนใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาจนทำให้เราแบบ มีความรู้โอกาสที่เราจะรอดมันยากมากเลยต้องหาอะไรแปลกๆใหม่ๆทำอยู่ตลอดเวลา
ตอนนั้นเลยป่ะคะที่ตัดสินใจกระโดดไปต่อยมวย
การไปต่อย Ten Fight Ten เนี่ยเราเราคิดว่ารายการที่มีกระแสดีมันก็เป็นการวัดความสามารถ แล้วก็ทำให้นักร้องบางคนกลับมามีงาน เราบอกเฮ้ยมันน่าสนใจนะ
อืม
ซึ่งแบบ to be seen อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเออเราก็เลยมองว่ามันก็โอเคนะแล้วเราแบบ เราไม่ได้ละครบู๊เลยอ่ะ
อืม
มันไม่มีอ่ะทุกคนแบบไม่ทำอ่ะโหเราไม่มีโอกาสเลยที่จะแบบจะบอกได้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยเลือกจะไปลง Ten Fight Ten
อืม
ซีซั่นสอง
อืม
ที่บอกต้องซีซั่นสองเพราะซีซั่นแรกเราดูแล้วเราอ่านเกมอ่านคอมเมนต์นั่งทำการบ้านทุกอย่างเลยก็ชนะก็ดีคนแพ้ก็โอ้คนก็เชียร์เยอะอยู่
ค่ะ
อืม
โอเคเว้ย
อืม
ต้องไปแล้วล่ะต้องเอาละ จบซีซั่นก็ บอกเขาเลยบอกเฮ้ยเอานะ
อืม
ผมขอที่ตัดสินใจไป Ten Fight Ten เป็นเพราะอย่างเดียวคือเราอยากเรียกกระแสมันกลับมา
อืมค่ะ
ซึ่งถามว่าทำได้ไหม ก็รายการเขาดีอยู่แล้วเราก็ได้กระแสกลับมา
อืม
ถ้าเทียบว่าเราคิดเยอะขนาดนี้ตอนที่เรารู้สึกว่างานมันหดมันหายตอนนั้นเราเครียดในระดับไหนอะ
คือเครียดอะเครียดว่าแบบจะทำยังไงจะทำยังไงจะทำยังไงคือพอเวลาเราพูดถึงเรื่องของความพยายามหรือเรื่องของการประสบความสำเร็จอย่าลืมว่าทุกคนต้องออกนอก comfort zone ถ้าเกิดเราจะต้องออกนอก comfort zone อย่างแรกที่ต้องทำคือการวางแผนวางแผนกับสิ่งที่เราไม่รู้จัก
ในตอนนั้นเรา เราได้กำลังใจหรือแม้แต่ได้ปรึกษากับครอบครัวไหมฮะกับสิ่งที่เรา เผชิญอยู่
อืมคุณก้อยให้กำลังใจยังไงบ้างอะคะ
อย่าเรียกว่ากำลังใจดีกว่าครับ ก็ให้ช่วยทุกอย่างจะเอาอะไรอะ funding วางแผน
อืม
ทีมงานคือเขาทำให้ได้หมดก้อยที่แบบเป็นคนที่แบบฉลาดเข้มแข็ง
อืม
ช่างวางแผนช่างเจรจาแต่ก้อยก็เป็นคนใจร้อน
อืม
คือถ้าเทียบกันกับทุกคนจะเห็นผม ดูแบบ เป็นคนใจร้อน
ค่ะ
แต่จริงๆผมแค่เป็นคนกระตือรือร้นเป็นคนแบบทำอะไรแอคทีฟ
ค่ะ
เฉยๆแต่ผมจะเป็นคนที่ยืดหยุ่น
อืม
ประนีประนอม
ค่ะ
มีหน้าที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ณวันนี้ ถ้าเรามองสิ่งที่เราสร้างมาประเมินผลงานตัวเองยังไงบ้างครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดผิดในหลายๆเรื่อง คือการที่แบบ เรายึดถือตัวตนของตัวเองมากจนเกินไปเราต้องการสร้างจุดยืนต้องการสร้างผลงานต้องการสร้างโปรไฟล์ที่แบบเป็นพิเศษโดดเด่นกว่าคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วแบบมันเหมือนกับเป็นการเรียกร้องความสนใจ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการเรียกร้องความสนใจมันไม่ได้เป็นการสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง
เราดื้อเหรอหรือว่าเราไม่ฟังใครหรือเรามั่นใจในตัวเองมากเกินไป
ก็นั่นเป็นอัตตาเราอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็พยายามที่จะเอาชนะทุกอย่างเอาชนะสรรพสิ่งรอบๆตัวโดยการใช้ สิ่งที่เราเรียกกันว่าเหตุผล
แปลกดีที่ดอมเองอาจจะมองว่าตัวเองผิดพลาดมาในหลายๆเรื่องแต่ในขณะที่ตอนที่นั่งคุยกับดอม ดอมเป็นคนหนึ่งซึ่งคิดดูนะคะอาชีพวงการบันเทิงไม่เคยเป็นอาชีพในฝัน แต่เราสามารถเข้ามาฝึกเรียนรู้และสร้างความบันเทิงให้คนอยู่เป็นสิบปียี่สิบปี หรือแม้แต่วันนี้ที่ดอมบอกว่าเฮ้ยชีวิตมันแบบต้องหันไปทำธุรกิจแต่ธุรกิจก็เกิดมาจากการต่อยอดส่วนหนึ่งของความเป็นคนที่คนอื่นรู้จัก
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันอาจจะเป็นได้ว่าวันนี้มันอาจจะมีโควิดที่มาเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับทุกคนอย่างที่น้องอั๋นบอก แต่มันไม่ถึงขั้นว่าที่ผ่านมาล้มเหลวนะ ถ้าเกิดยังคงยืนยันเสมอว่าเรายังมองภาพของดอมเหตระกูลคือคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของวงการการแสดง วันนี้ในวัยนี้ มีหลายๆคนที่หายไปจากหน้าจอแต่ดอมเหตระกูลยังเป็นคนที่ยังอยู่บนหน้าจอ มาโดยตลอด แค่อันเดียวที่ดอมยังรู้สึกเสมอคือหนึ่งที่บ้านคาดหวังแต่เราไม่ได้ทำตามความคาดหวังนั้นเลยแต่การที่ไม่ได้ทำตามความคาดหวังของครอบครัวก็ไม่ได้แปลว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ กลับทำให้เห็นแต่ละครั้งด้วยว่าเทควันโดก็เล่นจนได้เหรียญ การแสดงโอ้โหมาไกลเล่นเป็นสิบปียี่สิบปีไม่ง่ายนะคะ ในวันที่วงการบันเทิงบ้านเราต้องการคนใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่ดอมยังเป็นคนหนึ่งที่เล่นละครมาตั้งยาวนานแต่ยังอยู่ร่วมจอกับดาราใหม่ๆตั้งหลายคน ก็เลยไม่อยากให้รู้สึกว่ามันคือความล้มเหลววันนี้การที่ได้มานั่งคุยตรงนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ที่อาจจะไม่ได้ทำตามความคาดหวังของครอบครัวแต่ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นแย่ เพราะเขาก็ยึดมั่นในความเป็นตัวตนเขาเชื่อมั่นในความเป็นตัวเขาว่าเขาทำได้นะ
คือท้ายที่สุดนะครับตัวตนเองก็ไม่ได้อยู่กับเราเพราะคนเราทุกคนมันโตไปทุกวัน
ค่ะ
ใช่ไหมมันโตไปทุกวันมันฉลาดขึ้น
อืม
วิถีชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป มันไม่มีใครอยู่กับที่
อืม
คนชอบคิดว่าแบบการอยู่กับ เขาเป็นเขาเป็นเหมือนเดิมบนความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะพูดเนี่ยเขาเป็นเหมือนเดิม
อืม
บอกคนบ้าอะไรเป็นเหมือนเดิมมันไม่มีทางมันไม่มีใครเป็นเหมือนเดิมแต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว
ไม่มีทาง ใช่ ค่ะ
แต่การปรับตัวที่ว่า มันปรับตัวแล้วมันดีขึ้นไหม
อืม
นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอเมื่อมันสม่ำเสมอครับ มันจะดูมันจะดูมั่นคง
อืม
กว่าดังนั้นท้ายที่สุดตอนนี้ทุกคนเห็นผมว่าเฮ้ยแบบเราก็งานเยอะนะเปล่าครับงานผมสม่ำเสมอ ผมมีงานเรื่อยๆ
โอ้ซึ่งโชคดีมากนะคะ <laughs> วันนี้หลายๆคนนี่เว้นวรรคเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นความเหมือนเดิมและเป็นความเหมือนเดิมที่มันไม่เคยเป็นความผิดพลาดคือ
ฟัง
เดทหกวันได้แต่งงานกับคู่ชีวิตที่ถึงวันนี้ก็ยังเป็นชีวิตคู่ที่เรียกว่าชีวิตคู่คุณภาพ เพราะเราบอกเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก้อยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเสมอ
คือบางทีเราคิดว่าการที่เรา เป็นตัวของเราเอง
อืม
เป็นคนที่มั่นคงเข้มแข็งแข็งแรง
ค่ะ
ในความคิดในความตั้งใจอะไรต่างๆมัน มันไม่ช่วยหรอก คุณต้องฟังคุณต้องเข้าใจคุณต้องพยายาม พยายามแม้แต่ที่แบบจะต้องออกนอกคอมฟอร์ตโซนของตัวเองอย่าอย่าเอาตัวเองมาวางบนโต๊ะแล้วบอกก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเธอไม่ได้ก็ไปอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณบอกไม่ได้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคือแบบบางครั้งอย่าพูดพล่อยๆท้ายที่สุดคุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรักให้ฉลาด
อืม
คุณรักคนได้อีกเป็นร้อยเป็นพันเลย แต่คุณต้องรู้ว่าหน้าที่ของคนแต่ละคนใครที่มีความสำคัญในชีวิตคุณการสร้างสมดุลการสร้างความสม่ำเสมอ มันเป็นสิ่งสำคัญครับเราไม่ต้องไปเอมไกล ถ้าอยากทำวันนี้ ไม่อยากเหนื่อย ก็รอบคอบ คิดสร้างเหตุที่จะให้เกิดผลที่ดี
อืม
จบเพราะท้ายที่สุดแล้ว ความรักมัน มันเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หวานตลอดเวลาแต่ว่ามันเป็นความอบอุ่น
อืม
มันเป็นความกลมกล่อม ของชีวิตการอยู่ด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งแบบในวันที่แบบเออกลับบ้านไปกราบเท้าท่าน นั่งคุยกันกินดื่มกันกินข้าวกันพาลูกพาหลานมาเจอกันแต่อย่างที่เราบอกแล้วครับชีวิตมันก็จะจะผันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนเราโตขึ้นฉลาดขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องปรับตัวกับสภาพที่มันเป็นอยู่ตลอดเวลาความรักมันก็ถูกพัฒนาไปในหลายรูปแบบ
อืม
ความเข้าใจเหตุผล การยอมรับมันเป็นสิ่งสำคัญ
อ่ะก็จริงอย่างที่ ผู้ชายคนนี้บอกนะครับแล้วเขาเน้นอยู่ตลอดเวลาว่าความรักเป็นเรื่องปัจเจก
อืม
นะครับแล้วถ้าเราติดตาม Club Friday Show เราก็จะเห็นความเป็นปัจเจกของแขกรับเชิญของเราในแต่ละคน ซึ่งผมว่าจริงๆมันก็เป็นความสวยงามในหลากหลายรูปแบบที่เราได้เห็นความแตกต่างนะครับและยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์เสมอที่เราได้เรียนรู้ ความปัจเจกนั้นของแต่ละคนเพราะแน่นอนเราเจอ เราเจอความเป็นปัจเจกในทุกๆวันเหมือนกันและเราก็พยายามเข้าใจมัน ได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนี่คือความรักแล้วก็ตัวตนในแบบของผู้ชายคนนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าเขาก็ค้นหาตัวเขาเองจนวันนี้เขาก็เจอตัวเขาเองในแบบของ ดอมเหตระกูลและความรักที่ไม่ได้บอกว่าสมบูรณ์แบบแต่มันก็สมบูรณ์แบบในแบบของเขาเองเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับที่เขาบอกว่าความรักมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆวันนี้นี่คือครอบครัวของเขาที่ ที่เขาก็ตั้งใจจะอยู่ดูแลกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับผมเชื่อว่านั่นเป็นแมสเสจหลักสำคัญที่สุดนะครับที่วันนี้เราได้คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับติดตามกันต่อไปแล้วกันนะฮะว่า ชีวิตที่เกิดจากความตั้งใจหลังจากนี้รวมถึงการวางแผนของเขาในทุกๆเรื่องจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับกับดอมเหตระกูลแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากครับ
เป็นเกียรติครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฉอดพี่อ้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเราครับแลคตาซอยโกซีวีเติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับคิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของคุณครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับดอมเหตระกูลครับเราทั้งสี่คนลาคุณผู้ชมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนเราทุกคนมันโตไปทุกวันวิถีชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปคุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวความรักมันมันไม่ได้หวานตลอดเวลาเพราะมันเป็นความอบอุ่น
ใช่
มันเป็นความกลมกล่อม ของชีวิต
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
อมรินทร์ทีวี